เมื่อเช้าไปเจอน้ำ เหมือนน้ำอัดลมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นน้ำอัดลมสมัยก่อน ชื่อ Kickapoo จอยจูส ตัวนี้น่าจะนำเข้ามาจากมาเลครับตอนนี้ ในเมืองไทยน่าจะไม่มีขายเคยมีมาขายแล้วแต่ว่า หายไปพักหนึ่งแล้วเขาบอกสมัยก่อนคนที่อายุ สัก 40-50 ปีขึ้นไปน่าจะรู้จัก ตัวนี้แบรนด์จริงๆแล้วมาจากอเมริกา แถวมาเลเซียสิงคโปร์มีขายตัวนี้นำเข้าจากมาเลครับ รสชาติไม่แน่ใจว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อน ดูเหมือนน้ำจะเป็นออกสีเขียวๆ เหมือนเซเว่นอัพ แต่ก็ไม่ได้เหมือนทั้งหมด มี กลิ่นแปลกๆของมัน แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร แต่อร่อยครับอร่อย ใครรู้จักก็ลอง คอมเมนต์หรือหาลองใครอยากรู้รสชาติเป็นยังไงก็ลองหาดูนะครับ